สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆมามามาชิมแกงส้ม แกงส้มสูตร เยตะมัวมัวมัวเหมือนเดิมนะคะมีอะไรก็พรวดพลาดพรืบเข้าไป โอ้ยอากาศหนาวหนาวโอ้ย อืม ทำเองกินเองอร่อยเอง อืม คลิปเก็บผักคลิปแกงส้มอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะมันยาวเกินมันมันมันรวมกันไม่ได้ <laughs> มันรวมกันไม่ได้ อืม อย่างที่บอกนะจริงๆแล้วยายอะ วันนี้นะ คือว่าอากาศมันหนาวสองสามวันนี้อากาศหนาวอยากกินอะไรซุปๆน้ำน้ำสดน้ำร้อนๆเนาะ จริงๆอยากกินแกงฟันสิงโตอีกแกงขี้เหล็กอีกแต่ว่ามันเพิ่งกินไปก็เลยโอ้วันนี้เอาแกงส้มดีกว่า อืม อืม ร้อน อร่อยเด้อ ไม่ได้โกหกเด้ออร่อยจริงๆใครไม่อร่อยก็ช่าง แกงส้มเนี่ยอืม เดี๋ยวเอาไปอุ่นอีกรอบหนึ่งแซ่บ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ผักใบใบนี้อร่อย มันก็เอ่อส่วนแรดิชมันก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่อันนี้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีไอใบใบนะ ส่วนแรดิชมันยังไม่เข้าเนื้อ แล้วก็อร่อย อืม มาเด้อ อร่อยไอแรดิชจริงๆนะถ้าหน้าร้อนนะมันแก่มันไม่อร่อยเลย มันเผ็ดมันฟอนะ แต่อันนี้ คือว่ามันมันมันไม่เจริญเติบโตนะมันหนาวมันก็เลยอยู่คงที่อยู่แค่นั้นนะแรดิชมันก็เลยอร่อยกรอบหวานอร่อย มันไม่มีโอกาสได้แก่ ไม่เคยเห็นยายใส่เสื้อตัวนี้ใช่ไหม ยายสั่งไว้มันขาด มันขาดสีเหลือง กับสีม่วงยายก็เลยสั่งให้เขาทำให้แต่ว่ามันไม่มีเหลืองเหลืองแบบแจ๊ดๆนะมันปีแบบเนี้ย สั่งไว้ที่กรุงเทพ พอมาก็เอามาด้วย แต่ว่ายายรู้สึกว่า <laughs> ตัวนี้มันใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ว่าผอมนะรู้สึกความรู้สึกว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าปกติมันรวมหลวม <laughs> หรือว่าเราผอม <laughs> ไม่ผอมหรอกตัวมันใหญ่ เสื้อน่ะ เบอร์เอสเหมือนกัน ยายขาดสีม่วงกับสีเหลืองแต่ว่า ไม่ได้เอามาหรอกไม่ได้เอามาหมดทุกสีหรอก <laughs> คนไปคนมาจะบ้าแล้ว <laughs> ร้อน ข้างนอกร้อนข้างในไม่เอ้ยข้างนอกหนาวข้างในไม่หนาวเด้อข้างใน เผาไฟพิง ยายนะ ยายนะ กลางคืนน่ะจะกินแบบ อร่อยกว่านี้อีกกลางคืน <laughs> นี่ไม่ขนาดไม่อร่อยนะ จริงๆเดอฟันสิงโตผักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกินตอนนี้อร่อยอร่อย มันแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันใช่อ่ะบรรยากาศอากาศมันให้อ่ะ มันฟันสิงโตยายกินช้ากว่านี้หน่อยมันก็จะขมกว่านี้หน่อยนะ จริงๆว่าจะนึ่ง นึ่งกินกับน้ำพริกนะเนี่ยนึ่งผักอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลานึ่งน่ะแต่ว่ามัน อยากกินร้อนๆสดน้ำ ปลานี้จะออกคล้ายๆปลานิลบ้านเรานั่นนะปลาปลาเนี้ย เนื้อคล้ายๆปลานิลบ้านเรา ข้าวกินต้องคอยระวังนะข้าว ข้าวยายอุ่นเอาไง ข้างบนมันจะออกแข็งๆหน่อย ฟัน ฟันไม่ค่อยดี อืม ร้อน ไปไหนกันไม่ได้ เล่นกีฬาก็ไม่ได้แล้วนะ หยุดทุกอย่าง <laughs> ไปได้แค่สองคน ไปไหนก็แล้วแต่ ไปได้แค่สองคน ห้าม ห้าม ห้ามสามคนนะ เมื่อเช้าแฟนยายไปเออ ไป ไปซื้อยานะ <laughs> บอกว่าร้านขายยานะ ไม่เยอะหรอก สี่ห้าคน แต่ว่ายาวเหยียดเลย เพราะให้ห่างกันสองเมตรนะ <laughs> เผ็ด น้ำมูกเริ่มไหลแล้วด้วยเนี่ย ไม่ได้เอากระดาษมา เอาเสื้อมาเช็ดอีกแล้วนี่แหละ แม่ข้างนอก แดด แดดจ้าเลยไหม <laughs> แดดจ้าเลยไหม แดดจ้าเลย ออกเนี่ย อย่างเนี้ยเผลอตัวน่ะ แบบว่าจะไปหยิบอะไรนิดหน่อยข้างนอกนะ โอ้ย สั่นดิกดิกกลับมาเลย <laughs> หนาว ยายใส่พริกตั้งเยอะเลย เผ็ด แต่เผ็ดก็อร่อยเนาะ เผ็ดอร่อย อืม เหลืออีกห้านาที เดี๋ยวหาผ้าเช็ดก่อน หาเสื้อเช็ดน้ำมูกก่อน <laughs> เหลืออีกห้านาทีเพื่อนๆ สองทุ่มได้เวลาไลฟ์สด กินแกงส้มตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวกินต่อ อืม เดี๋ยวต้องตักมากินในนี้ดีกว่า เออปลานะ มันต้องเอาก้างออก เอาจานมาใส่อีกอันหนึ่ง อันนี้ยอดโคโรล่าโคโรนาชิมดูสิว่าจะเป็นเอ้ยไม่ใช่นี่ยอดแรดิทนี่นะ ทำไปแกงไปก็รสชาติคล้ายๆกันแหละอยู่ในหม้อเดียวกัน <laughs> รสชาติคล้ายกัน รสชาติเดียวกันหมด เมื่อกี้ยอดแรดิท อันยอดโคโรนา คิดว่านะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ รสชาติเดียวกันหมด ไม่ไหวแค่นี้แหละเพื่อนๆเผ็ด เดี๋ยวรอให้มันเย็นนิดนึงก่อนกินต่อ คิดถึงคิดถึงคิดถึง